วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงสินค้า product ใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือน้องนะหน้าทองนะคะจากมูเตเวอร์ถ้าฉันต้องเลือก
ใช่ ว่าจะต้องติดตรงไหน
เราคัดจุดมาให้แล้วอ่าเงินไหลตลอดสินะใช่ค่ะดิฉันเอง
ใช่ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
มูเตเซไฮ
รายการที่เกี่ยวกับความเชื่อ
ที่คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะ
เอ อ
อุ๊ยมันเป๊ะ
มันเป๊ะนะเออวันนี้เรามาทรงคนรวย
อ่า ใช่เดี๋ยว
มีมุกเอ
ดูผ่มสิผมทอง
ย คุณพี่คะทำทรีทเมนต์บ้างนะ คันอยู่เหมือนกัน เออวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องทองอีกแล้ว
<laughs> ใช่หมายถึงว่าเออหน้าทอง
นะหน้าทองอ่ะ
โอเค
ไม่ได้มีอะไรทองไปมากกว่านั้น วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงสินค้า product ใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือน้องนะหน้าทองนะคะจากมูเตเวอร์เนื่องจากนะคะ
ใช่
อันนี้เป็น product ที่เราอะรอปล่อยมานานมากแต่ว่าฤกษ์มันยังไม่มา
ใช่ ใช่ใช่
โอกาสมันยังไม่มี
ใช่ ก็คือจริงๆอ่ะนะหน้าทองเนี่ยเราปลุกเสกตั้งแต่แบบฤกษ์เสาห้าของปีก่อนนะคะ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
เนาะ ทีเนี้ยเราก็เหมือนดองกันไว้นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบ
อืม
product นู่นนี่นั่นอ่ะ ไทม์ไลน์มันก็ยังไม่เหมาะสำหรับการปล่อย
อ่า แล้วก็ระหว่างนั้นอ่ะเราก็ให้คนอื่นไปลองใช้กันมาเซตหนึ่งแล้วเนาะก็ได้เสียงตอบรับที่โอเคเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ โอเค อ่า ใช่จริงๆอ่ะช่วงนี้ในการปล่อยนะหน้าทองอ่ะ
อ่า
ถ้าเป็นแบบในทางโหราศาสตร์มันก็ดีด้วยนะ
อืม
เพราะว่าดาวศุกร์อ่ะ
เพราะอะไร อืม
มันอยู่ในตำแหน่งที่แบบโคตรมีเสน่ห์ที่สุดเลย
อ่า
แล้วมันใช้แล้วมันปังแน่นอน คือคือมันมาแน่นะคะทุกคน
อืม
ก็เลยอยากจะแบบนำเสนอ
อ่า
product นี้ แล้วก็วิธีการใช้งาน รวมถึงแบบเราไปใช้กันมายังไงถึงมันจะ work เนาะ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาบอกด้วยว่าจากคลิปที่แล้วอะเราอะลองติดแล้วก็ลองใช้กันแล้ว วันนี้เราจะมาบอกผลลัพธ์กัน
ใช่
ก็คือนะหน้าทองเนี่ยมันก็เขาเขาเรียกว่าเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะที่เวลาเราไปวัดเนี่ยมีการติดกันตามหน้าผากหรือว่าที่ลิ้นนะคะ
อืม
เพื่อให้เกิดความเมตตามหานิยม
อืม
ติดที่ลิ้นก็จะเรียกว่าสาริกาลิ้นทองอะไรแบบนี้
อ่าใช่
ซึ่งเราเนี่ยเอามาทำให้คุณเนี่ย DIY ไปใช้กันได้ที่บ้าน เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเนาะการติดที่หน้าแล้วก็ที่ฝ่ามือ
ที่มือนะคะ
อ่ะในอันแรกเลยเนี่ยที่หน้านะคะมันก็จะมีจุดติดนะจริงๆเรามีโบชัวแต่ว่าอยากจะมาเน้นย้ำในจุดที่มันแบบปังปังปัวปัวในกล่องอ่ะมันมีสามแผ่นถ้าฉันต้องเลือก
ว่าจะต้องติดตรงไหน
เราคัดจุดมาให้แล้ว จุดแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงช่วงของหน้าผากนี่เนาะเขาเรียกว่าชะตาฟ้าเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
สิ่งที่องค์ท่าน สิ่งที่ฟ้า สิ่งที่ชะตาทั้งหลาย
ใช่
กำหนดมาตรงนี้นะคะ เพื่อให้
ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเอ็นดูมีโอกาสที่จะแบบว่าเหมือนจริงๆถ้ามีสามีอ่ะลานเขาเรียกลานหรือเปล่า
อ่า ลานลานบินของเราลานจอดของเรา
<laughs> ลานลานบิน เออถ้าสมมติว่ามันแบบว่ามันสวยอ่ะมันนูนอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบสามีเลี้ยงนะอาจารย์ของพี่บอกว่าถ้าแบบหน้าผากเล็กๆแบบพี่ก็เหมือนหากินเอาเองเนาะแต่ถ้าหน้าผากที่แบบมันสวยหน่อยเนี่ยก็จะแบบว่าเหมือนเลี้ยงบุฟเฟ่ต์
อ่า อืม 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 อ่า หน้าผากเราก็ประมาณแบบ
ต มัน
ประประมาณเนี้ย
มันมันไม่กว้างใช่ใช่
น้อยอ่ะน้อยโอ้พวกเราหน้าผากน้อยกันอ่ะ
เออเนี่ยที่เราต้องหาเงินทำงานอย่างหนักก็เพราะอย่างงี้อ่ะตัวหน้าหน้าทองเนี่ยก็จะไปเสริมช่วงหน้าผากที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนถ้ามีแฟนอายุมากกว่าเนี่ยเขาก็จะแบบว่าช่วยเหลือเอ็นดูเนาะจริงๆอ่ะตำแหน่งหน้าผากอะค่ะมันเป็นตำแหน่งแบบครอบจักรวาลทุกคนควรจะแปะอ่ะอันแรกก็คือควรจะแปะหน้าผากก่อนเพื่อที่จะแบบเมตตามหานิยมมาแน่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแน่ทำอะไรราบรื่นเนาะ
อืม เพราะ อืม นี่ตรงนี้ได้เลย อืม อืม ต่อมาค่ะนี่โซนหว่างคิ้ว
ตรงนี้ โซนหว่างคิ้ว
หว่างคิ้วเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าคนที่ไม่มีดั้งอ่ะเหมือนเป็นคนที่แบบคิดอะไรแล้วมันตื้อมีความไม่แล่นอ่ะหรือทำไม่ได้เพราะฉะนั้นไปใส่ดั้งนะแล้วมันจะพุ่งออกมาได้
คิดแล้วทำไม่ได้อ่ะ ใช่คือมันมันจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าอะไรที่เราคิดอ่ะมันไม่ออกมาเป็น product
อ่า อืม เหมือน เหมือนนอนคิดดีกว่าอ่ะนอนคิดฉันอยากทำอันนี้อันนั้นจังเลย
อ่ะ ฟุ้งไปหมดเลยแต่ว่ามันไม่สามารถทำออกมาเป็นสินค้าเป็นชิ้นเป็นอันเราอาจจะเคยเห็นที่บางคนแบบโอ้โหสมองดีมากเลยอะแต่ว่าเหมือนเขาคิดอย่างเดียวแต่เขาไม่ทำอะ
อ่า อืม อืมอืม อ่าใช่
อ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยมันก็จะบอกว่าอ๋อที่คิดอะมันทำไม่ได้เพราะมันขาดไอ้รอยต่อตรงนี้ถ้าสมมติว่าไปเสริมร่างหรือเสริมอะไรที่ตรงเนี้ยก็จะทำให้สิ่งที่คิดอะ
อืม อืม
deliver ออกมาเป็นแบบอะไรสักอย่างได้ที่แบบเพิ่งไปทำมาอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะให้สิ่งที่
อืม เพิ่งไปทำจมูกมาอ่า
สิ่งที่คิดอะออกมาเป็นการทำก็จะแปะตรงนี้เพื่อเหมือนแบบให้ราบลื่นให้แบบว่ามันไปได้อย่างที่บอก
อ่าเพื่อให้มันไปได้ อืม แล้วถ้าใครยังไม่ทำดั้งอ่ะก็แปะได้ปะ
ก็แปะได้แต่จริงๆอ่ะคือเราอยากให้ทำนะเราเราพูดจริง
อยากให้ไปทำมาด้วยนะ คือคือเรามองว่าโง่เฮงมันคือการที่แบบเราต้องใส่เราต้องให้มันได้จุดของมันนะเนาะแต่ทองอย่างเดียวมันอาจจะแบบไม่ได้
ใช่ใช่
perfect ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำมาแล้วก็แปะเข้าไปอีกค่ะเพื่อความสิริมงคลแล้วก็ให้มันพุ่งเนาะ
อ่า เราก็ไม่ขายเวอร์เนาะทำไมเราไม่ขายเวอร์เวอร์ป่าวะ
อ๋อจริงๆอะคลินิกเสริมความงามควรเข้าเรานะ
<laughs> เออ
เออต่อไปค่ะตรงส่วนของจมูกเนาะจมูกเนี่ยอ่าเขาก็จะเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักจริงๆเราไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าก็เสริมมาแล้วอ่าจริงๆ
อันนี้ชอบ <laughs> อ๋อ อ่ะ
<laughs> ถ้าจมูกคดหรือว่ามีความแบบงุ้มใช่ไหมความรักมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีความสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม อยากเล่ามาก
อ่ายังไงมันยังไง
คือตอนเด็กๆฉันไปโซนมาทุกคนแล้วฉันก็ไปโหนอะไรสักอย่างแล้วหน้าคว่ำลงมาจมูกร้าว
อืม อ่าธิดาวานอน
แล้วก็เบี้ยวเป็นธิดาวาดอนะคะตอนเด็กก็แบบความรักไม่เคยดีเลยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนโตมันเบี้ยวเนาะแอเรียลก็อยู่ในยุคที่จมูกพี่เบี้ยว่อะแอเรียลอะเดินมาแล้วแบบ
<laughs> เออ เป็นไง เบี้ยว อืม ใช ใช่ ไม่ตรง
ไม่ตรง <laughs> เบี้ยวอะไร
ไม่ได้
แล้วก็ไปทำมาเนาะ
ดีขึ้นไหม
เหมือนแบบคบใครอะนานขึ้นแต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาข้างในไหมมันก็มีเนาะ
อืม เพราะว่ามันก็มาจากดวงของเราด้วยอืมตรงกระเปาะของจมูกเนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันมันฟีบมันเล็กเนาะมันก็อาจจะเป็นการที่แบบไม่มีเงินหรือว่าเก็บเงินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็ต้องมาดูที่รูด้วยนะถ้าสมมติว่าอ่ะเห็นหน้าตรงเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ อืม
รูชัดปุ๊บอ่า เงินไหลตลอดสินะใช่ค่ะดิฉันเอง
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นแปะทอง
<laughs> แปะอุดเลย คือแปะแล้วก็ยัดเข้าไปเลยเลย <laughs>
อุดอุดไว้ หายใจได้ปะวะ <laughs> ต่อมาต่อมาจุดที่แก้มที่แก้มเนี่ยแก้มอันนี้ข้างอะไรอ่ะ
ใช่ ซ้าย อันนี้ข้างซ้าย
อ่าข้าง <laughs> แยกใส่ขวาไม่ออก ข้างซ้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความทะเยอทะยาน
ความสำเร็จ
อ่ะความสำเร็จอ่ะจะทำอะไรเนี่ยถ้าอยากให้มันเสร็จสำเร็จไวด้านซ้ายส่วนด้านขวาเนาะก็จะเป็นเรื่องของความแบบว่าค่อยๆพนอ
อืม อืม พนอพนอ
อ่อนน้อมถ่อมตนสมมุติว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนแข็งไปคนอื่นเขามาบอกว่าเธอเธอทำไมนิสัยเธอหยาบกระด้างอย่างนี้แปะเข้าไป
อืม อันนี้ชี้พี่ <laughs>
เอาเปล่า ยกตัวอย่างแปะเข้าไปค่ะก็จะดูเป็นคนซอฟต์ใสสวยเหมือนสาวน้อยมากขึ้นอะไรอย่างนี้อืม
อ่า โหนกแก้มอะมันคือความทะเยอทะยานนะถ้าสมมติว่ามีสูงเกินไปพร้อมกับด่างนี่ก็จะทำให้แบบบางทีไปกระแทกหน้าคนอื่นเหมือนกัน
อืม อ่า
เราเราจะไม่อ่อนน้อมถ่อมตนหรือไม่นุ่มนวล
เพราะฉะนั้น แนะนำว่าติดสองข้าง
ติดสองข้างไปเลยอาจจะดีกว่า
พร้อมกันอืม
แล้วก็เราก็จะได้เหมือนกับแบบการสนับสนุนจากคนในวัยเดียวกันหรือตำแหน่งเดียวกันด้วยนะคะ
อืม อ่ะเพราะว่าจะมานะตรงนี้ผู้ใหญ่นะตรงนี้คนเดียวกันอ่ะวัยเดียวกันต่อมาคางคางเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของบริวารนะบางคนเราเคยเห็นคนคางสั้นแบบคางตัดอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าทำงานเก่งมากแต่บริวารดีหาไม่ได้เลย
อ่าใช่ อืม อืม ใช่ใช่แล้วก็แบบมันพูดถึงบั้นปลายชีวิตด้วยนะ
เออ
คนที่ไม่มีคางอ่ะบั้นปลายชีวิตอาจจะออกมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
อืม อืมเป็นโรคอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นโรคเสียเร็วตายเร็วก็มีนะ
อ่า
ถ้าตำราเขาจะเขียนแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่คางสั้น
อันนี้อ่านตามตำรานะคะ
ตำรานะคะทุกคน
อืม
ถ้าสมมติว่ามีคางอ่ะมันก็จะเสริมให้แบบคือสัดส่วนจริงๆอ่ะถ้าบนตรงกลางล่างอ่ะมันควรจะพอๆกันอะไรเงี้ยมันจะทำให้ชีวิตช่วงนั้นอ่ะมันมันมันดีพอๆกัน
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นการมีมีคางและมีกรามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีมากใน
อืม เพราะฉะนั้นอย่าไปโบกันเยอะค่ะยังต้องมีกรามอยู่บ้างมะ
คือ คืองี้โบน่าจะเป็นกล้ามเนื้อแต่ว่าถ้ามีกรามอ่ะ
บางคนเขาตัดออกเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เขามีคนตัดออกก็ลองพิจารณาดูว่าอยากเก็บส่วนไหนอยากเอาส่วนไหนออกนะหน้าทองก็ยังช่วยได้ในบางจุดอ่าว่างี้
อืม ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้นะคะถ้ายังไม่มีตังค์ไปเสริมคางก็แปะนะหน้าทองไปก่อนเอาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะแต่ว่าถ้าแบบเอาระยะยาวจริงๆอ่ะพิมพ์ก็ยังเชียร์ว่าให้ไปทำคางเนาะ
อ่าเฉพาะหน้า อืม อ่าหรือว่าถ้าทำมาแล้วอะรู้สึกว่ามันเฉยๆไปแล้วก็ activate เพิ่มเติมอะเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเติมเติมเงินเนาะเออเติม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
True Money
จริงๆอ่ะนอกจากเนี้ยคือที่พี่แบบเชียร์เลยนะว่าให้ไปทำอ่ะคือพี่ค่อนข้างเชื่อว่ามือและใบหน้าแล้วก็ร่างกายของเราอ่ะมันจะสัมพันธ์กับดวงของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อืม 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 อืม
activate ไม่ใช่แค่แปะทองเดียวพี่ยังเชื่อในการนวดหน้านวดมือหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบดูแลมันอย่างดี
อืม ต่อมาต่อมามาที่มือดีกว่า
มาที่มือดีกว่าด้วยความที่ว่าเอ่อแต่ละช่วงมันจะมีความสนใจไม่เหมือนกันช่วงก่อนที่มีความสนใจก็คืออยากไปทำศัลยกรรมเนาะแต่
ถูก อ่าก็ต้องแบบว่าดูที่หน้า
ดูที่หน้าไม่เรียนโหงวเฮ้งเพราะอยากทำศัลยกรรมอ่ะทุกคนคือแบบตลกมากเลยนะแต่ว่าคราวนี้ก็คือมาดูที่มือเนาะเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราบอกว่าชอบไปมูที่เกี่ยวกับมือ
อืม เราก็ไปทำมาแล้วนะ
ไหนดูสิ
แน่แน่แน่แน
เน่ อ่าใช่นี่เธอต้องไปเอาตรงนี้ออกใช่ไหมหมอบอกใช่ไหม
่ ใช่ฉันต้องไปเอาออกใช่
อ่า
เนี่ยถ้า มีไฝยังไม่ได้ไปเอาออกอะ
แปะไปเลยปิดเนาะ
แปะก่อน
จริงๆทุกคนสามารถแปะทอง activate แล้วก็แบบสวด
อ่ะเดี๋ยวเอานี้อันนี้อ่ะ
แปะทองอ่ะ activate แล้วก็สวดสวดเองได้เนาะ
แปะมือไหน
มือซ้ายที่พี่ไม่แปะมือซ้ายนะเพราะมือซ้ายเป็นมือแบบชะตาฟ้าที่เขาให้มาเพราะพี่ไม่ถนัด
เหมือนกำหนดลิขิตมาแล้วอ่ะ
เพราะพี่ไม่ถนัดพี่เลยแปะมือขวามือที่เป็นการกระทำ
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าเขาถนัดสนัดซ้ายล่ะ
ถ้า ถ้าเขาถนัดซ้ายให้แปะมือขวา
อ่ะ
อ่ะเอามือที่ถนัดนะคะแปะเป็นอันดับแรกอันนี้มือขวาเนาะ
โอเค อืม
จุดแรกนะคะที่จะเสริมนะเออสมมุติว่าเราเป็นคนที่ชอบไปต่างประเทศอยากเดินทางบ่อย
อ่ะ อยากโกอินเตอร์จังเลยค่ะ
อยากโกอินเตอร์นะคะแปะตรงนี้เนาะตรงนี้เขาเรียกว่าเนินจันทร์เนินจันทร์ก็คือแบบว่าการเดินทางมันไม่ใช่การเดินทางอย่างเดียวนะทุกคนการเป็นแบบที่นิยมชมชอบของผู้คนอ่ะใช่แบบว่าอยากจะแบบมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็นะ
อืม มีคนรักอะไรอย่างงี้ อินฟูอะไรอย่างเงี้ยดารา
อินฟลูเอนเซอร์อ่ะ ตรงเนี้ยดีแต่แล้วถ้าสมมติว่าเขาเป็นเราเป็นคนที่เคยเห็นคนหน้านิ่งไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่ที่แบบว่าจะเป็นคนที่แบบคนเกลียดเพราะหน้าเราเฉยๆอ่ะ
อ่า แต่จริงๆก็แค่ตึงโบ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็แปะตรงนี้เลยเพื่อให้แบบว่าคนเห็นเราแล้วแบบโอเคมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างงี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับแบบมันเป็นโซนดาวจันทร์นะดาวจันทร์ก็แบบน่ารักบริวงบริวารต่อมาเนี่ยเราก็จะพูดถึงโซนการเงินกันบ้าง
<laughs> เออ อ่า อืม อืมอืม สดใส อืม
การเงินจริงๆมันมีสองโซนด้วยกันนะคะโซนแรกก็คือโซนสุขสุขคือตรงนี้ก็คือแปะตรงนี้ไปเลยอธิษฐานจิตแต่เงินแบบสุขอ่ะมันคือเงินที่เข้ามาเรื่อยๆมันไม่ใช่เงินตุ้ม
อืม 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 อ่า
อ่าถ้าสมมติว่าอยากได้เงินตุ้มอ่ะมันจะต้องไปใต้นิ้วนางอะค่ะตรงเรียกว่าเนินอาทิตย์เนินอาทิตย์เนี่ยจริงๆเขาพูดถึงชื่อเสียงเนาะหรือว่าเงินแบบเขาเรียกว่าอะไรหวยอะแบบ
อืม อืม ใหญ่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่แบบว่าที่มันปังๆอ่ะก็คือจะตรงนี้แต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะบอกว่าเงินธรรมดาฉันก็อยากได้เงินก้อนใหญ่ฉันก็อยากได้
อืม อืม ก็อยากได้
เออ
ฉันก็ยังหวังอยู่ว่าฉันจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
หวย ทีนี้ใครอยากจะแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนที่เป็นผู้ใหญ่นะใครอยากจะขยับขยายสมมติว่าตอนแรกอยู่เท่านี้แล้วก็อยากขยายกว่าเดิมอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม
ก็โซนพฤหัสเลยก็แปะลงไปเลยเนาะนวดๆหน่อยให้มันแดงละเลือดนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากขยายเรื่องอะไรเราแปะสองที่นะเช่นตรงเนี้ยขยายเรื่องคนนิยมชมชอบขยายเรื่องเงินขยายเรื่องโชคนึกออกไหมว่าแบบ
อืม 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 อ่าอ่าอ่า
ขยายแล้วก็บวกกับอะไรอีกอย่างหนึ่ง
อ่าใช่ว่าเราอยากได้อะไรเราก็ติดเพิ่มในจุดจุดนั้น
ทีนี้โซนตรงกลางจริงๆพี่ไม่พี่ไม่ค่อยได้ได้เล่าถึงเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นดาวโทษทุกข์คือดาวเสาร์แต่ว่าถ้าใครที่อยากมั่นคงตั้งหลักปักฐานน่ะโซนแบบนิ้วกลางใต้นิ้วกลางอ่ะมันสำคัญมากจริงๆแล้วถ้ามีเส้นนะลากจากตรงนี้นะแล้วขึ้นมาถึงตรงนี้คือคนรวยนะคนรวยเกือบทุกคนเลยมี
อืม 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 ที่เขาชอบบอกว่าเส้นวาสนาปะใช่ไหม
ใช่มันคือเส้นวาสนาแต่มันจะต้องขึ้นถึงดาวเสาร์อืมมันก็คือจะแบบเป็นโซนที่แบบร่ำรวยอ่ะฮะฮะ
อ่าอ่า เอาหาก่อน อ่า
ฮะอันสุดท้ายก็จะเป็นที่นิ้วก้อยล่างนิ้วก้อยนะคะตรงนี้นะทุกคนล่างนิ้วก้อยเดี๋ยวจะเป็นดาวพุธคนที่ทำงานด้านการเขียนเจรจาการสื่อสารทั้งหมดในเนี้ยพิธีกรนะเป็นนักพูดอะไรอย่างเงี้ยเนินพุธก็จะเป็นเนินที่ค่อนข้างดีเนาะ
อ่า อืม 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 อืมหรือใครรู้สึกว่าพูดไม่เก่งอ่าก็ติดไปได้
อ่ะ ได้ ใช่ทีนี้พิมก็จะมาพูดถึง combination ที่มันน่ารักน่ารักอ่ะอยากจะให้แบบลอง
อ่า มีสามใบอะติดตรงไหนได้บ้าง
ใช่ combination ที่พิมพ์แบบอันแรกนะคะดาวพุธกับดาวจันทร์ตรงตรงนี้กับตรงนี้นะมันก็จะพูดถึงแบบว่าพูด
อืม
อ่อนโยนนิ่มนวลแต่บางคนอ่ะเราจะรำคาญหน่อยเขาพูดช้าแบบสวัสดีค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นต้องแปะตรงนี้ให้ไปด้วย
เออ
หว่างคิ้วให้มันแบบเป็น combination แบบว่าคนอยากรับฟัง
ใช่ใช
น่ารัก
่
เอาเข้ามาเลยฟังอยู่จ้า
ใช่ถ้าแต่ถ้าใครถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นคนพูดเร็วแปะตรงนี้เนาะมันจะทำให้แบบช้าลง
อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะช้าลง
อ่าอ่าช้าลงหน่อยแต่ว่าถ้าใครอยากจะเป็นพูดวิชาการเนาะพูดที่เป็นแบบเป็นหลักเป็นฐานมันก็จะมีสามอันเนาะไปเดินพุธนะคะอาทิตย์แล้วไปพฤหัสอีกอันนึงมันก็จะได้วิชาการไปเลยค่ะ
อืม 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 เอาเรื่องเงินเรื่องเงิน
อ่ะ <laughs> ฉันรู้เลยว่าเธอเป็นอย่างนี้เงินเนี่ยมันก็จะมีสอง
เรื่องเงินแล้วเรื่องเงิน
character ที่พี่ให้ character แรกคือถูกหวยก่อน
อืม อ่ะอาทิตย์อ่ะ
อ่ะอันนี้ชอบอ่าอ่าอ่าอาทิตย์นะคะคือโซนนี้เนาะแล้วก็พฤหัสนะคะแล้วก็ศุกร์
อืม อืม หรือเหลืออีกอันนึงนะ อาทิตย์ ศุกร์ แล้วก็ตรงจมูก
อ่ะใช่อ่ะ
อ่า เรียกเงินเรียกทอง ใครเห็นหน้าก็อยากให้เงิน และทุกคนคะ
อืม
เราไม่ได้ทำมาหายไปหลายเดือนเนี่ย เพื่อมีแค่นะหน้าทองอย่างเดียว
สิ่งเดียวใช่เรามีนี่ด้วยค่ะทุกคน
ยูกิโอ
<laughs> จะชอบมากเลยอ่ะ
<laughs> การ์ดยูกิ ไม่ นี่คือการ์ดเสริมดวงอ่ะ
อ่ะ
ถือเลย เป็นวอลเปเปอร์อย่างเดียวมันไม่พอแล้วนะ มันต้องพก
ใช่
มันต้องเก็บ มันต้องมี
ใช่
อันนี้คือการ์ดเสริมดวง customize รายบุคคลค่ะ
ใช่ ใช่
คืออะไรบอกเขาไปซิ
การเสริมดวงเนี่ยปกติเรามีวอลเปเปอร์กันเนาะแล้วก็จะตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะแต่ว่าถ้าเรามีเรื่อง
อืม อืม
main main ประจำปีที่เราแบบว่าอยากจะเสริมมาเราสามารถมีการเสริมดวงได้โดยที่เราก็คงยังจัดอันนี้ตามแบบรายบุคคลอยู่ตามสิ่งที่เราต้องการเนาะเพราะฉะนั้นสั่งมาเนี่ยก็จะแบบเหมือนจัด
อืม อืม
custom สำหรับตัวเองแหละจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะอันนี้คือด้านหน้านะคะที่เป็นเอ่อไพ่เนาะเสริมดวงเนาะอันนี้ก็เอาไปใส่ในกระเป๋าตังค์หลังโทรศัพท์มือถือหรืออะไรได้นะคะหรือว่าเอาไปต่อตาม
อ่า อืม อืม ใส่ไว้ในเก๊ะทำงาน สอดตามสมุดบัญชี
ใช่ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการใช้งานที่มันปังๆเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟัง
อ่า
ทีนี้ด้านหลังค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็ยังคงมีแผ่นดวงของเราเหมือนเดิมเนาะเป็นดวงของเรานะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นตัวที่บอกว่าเราอะเสริมเรื่องอะไรเนาะมันจะเป็นตามธาตุซึ่งธาตุเนี่ยมาจากไพ่ยิปซีเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเสริมรายบุคคลไปเนาะแล้วก็แต่ละสีเนี่ย
อืม อ่า ซึ่งการ์ดอะมีสามสีเนาะที่มันมันไม่ได้มีสีเยอะขนาดนั้นอะเพราะว่าเพราะเราทำออกมาเป็นชิ้นทุกคน
ใช่ ใช่มันมันมันต้องปริ้นทีละอันเนาะ
<laughs> ใช่ เราทำทีละอันนะ เราไม่ได้แบบว่าไปสั่งโรงงานทีเดียว
การ์ดนี้นะคะถ้าซื้อพร้อมกับหน้าหน้าทอง
อืม อุ้ยเรารีวิวก่อนสิว่าครั้งที่แล้วเราติดแล้วเราเป็นยังไง
อ๋อโอเคถ้า
เออ
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้หมอดูหรือแม่ค้าครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่เราต้องเล่าก่อน
รีวิวเล่าเล่าอ่ะ
โอเคของพี่อ่ะ
อืม
พี่ก็มูหลายอย่างผสมกันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกไม่ได้ว่ามันจะมาจากอันไหนกันแน่แบบ exactly ทั้งนั้นที่จริงๆอ่ะแต่ละคนอ่ะเวลาพี่ขอพี่
อืม อืม
brief ไม่เหมือนกันนะ
อ่าอ่า
อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่นอกเหนือ brief แล้วกันอ่ะก็คือมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นสปอนเซอร์ที่ฮาที่สุดคืออย่างนี้พี่อ่ะอยู่คอนโดนึงเว้ย
อ่า โอเค อืม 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 อืม
อยู่ๆอะคอนโดนั้นอะทักมาแบบคุยกับฝนว่าแบบว่าอยากให้แม่หมอมาโปรโมทให้มาดูห้องเป็นฮวงจุ้ยเป็น
อืม อืม
feel อย่างนั้นใช่ไหม
อืมส่งรูปไปพี่ไปให้เขาว่าแบบทำกราฟิกเขาบอกอ้าวไม่หมออยู่คอนโดนี้นี่ก็คือเป็นการอยู่อาศัยที่อยู่ๆก็ได้แบบงานมาซึ่งงานเนี้ยสามารถทำให้เราอยู่คอนโดแบบทั้งปีฟรีเลยได้ได้อะทุกคนคือแบบเอออันนี้ก็งงมากแล้ว
อ่าที่เดียวกัน อืม อืมอืม อืมงงมาก อย่างของเลี้ยวตอนที่แปะใช่ปะก็แบบว่าเงินมาขอเป็นเงินไวๆไม่เอาเงินช้าๆซึ่งงานที่มันได้เงินไวอ่ะก็คือการดูดวงซึ่งตอนเนี้ยต้นเดือนพฤษภาใช่ปะคิวเต็มหมดแล้วเต็มไหมมา
เกทำได้ปะถึงมิถุนาแล้ว
เหมือนกันค่ะไม่ต่างค่ะ
<laughs> อ่ะแต่พี่จะบอกว่ามีอีกที่หนึ่งที่พี่ไปทำแล้วก็พี่ก็ไม่ได้บอกมาตั้งแต่ต้นคลิป
อืม อืม อ่าอ่าอ่ามามา
ทุกคนตรงเนี้ยคือนะหน้าทอ่ง
อาเอาทองแปะค่ะทุกคนแปะ
แปะใช่พี่พี่ไปแปะมาแล้วก็แบบเหมือนทาเคลือบอะงานอะมันก็เยอะมาให้เรารับผิดชอบเนาะแล้วถ้าเป็นฟรีแลนซ์อะเราว่า
อืม อืม
work แต่ถ้าเป็นพนักงานธรรมดาประจำอะพิมพ์ก็ไม่เชียร์นะคะเพราะว่าถ้าแม้ว่าเหนื่อยไปทุกคนเราจะต้องเหมือนแบบเข้าใจว่าเราเป็นคนทำงานประเภทไหนอะถ้าสมมติว่าเป็นคนทำงานประจำอะพิมพ์แนะนำว่าแปะบนหน้าในโซนที่ได้รับความเอ็นดูก็พอ
เพราะมันเหนื่อยไป อืม อืมอืม อืมก็จบการรีวิวกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามาเอ่อขายของกันดีกว่าค่ะ
ค่ะแม่ค้าใช่ไหมคะไม่ใช่หมอดูแล้วใช่ไหมตอนนี้สมบทแม่ค้านะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะอ่ะถอดหัวโขนออกปึ๊บอ่ะโอเคหนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมดสามแผ่นนะคะทองสามแผ่นเป็นทองที่ปลุกเสกมาแล้วเรียบร้อยหนึ่งชุดเนี่ยราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่ง
อืม อ่า <laughs> อืม
อี เอ็ม เอส ฟรีแล้วก็มีใบใบแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร instruction อ่ะ
เป็น ว่าเราจะต้องแปะตรงไหนได้บ้าง
ติดอะไรวิธียังไงอ่ะ
ใช่ในกล่องเนี่ยเราจะมีแถมเลิกไปให้เนาะ
ใช่แถมเลิกยาวไปให้เลย
ใช่ค่ะ
พิเศษซื้อพร้อมกันนะตัวนี้บวกแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นซื้อพร้อมกัน
เท่าไหร่นะสี่แปดเก้าป่ะรวมอันนี้อันนี้เป็นสามร้อยเท่าไหร่สามเก้าเก้ากับเก้าเก้ารวมกันเท่าไหร่บวกเลขให้หน่อยสี่
สี่เก้าแปดนะคะ
สี่เก้าแปดจ้า
อุ้ยรู้เลยนะคะว่าคณิตศาสตร์มึง
เออ คณิตศาสตร์เท่ากับศูนย์แต่ถ้าซื้ออันนี้ใบเดียว
นะคะ
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
ใช่ที่มันแพงขึ้นมาเนี่ยก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าร้านเราอ่ะเป็นร้านที่แบบจัดรายบุคคลเพราะฉะนั้นนะ
ปิ้นทีละใบค่ะคุณพี่ค่ะ
ปริ้นที่ระบายจัดไพ่อีกนะคะแล้วก็อันนี้เหมือน
อืม
material อ่ะมันเป็นแบบอย่างดีเลยเนาะที่เราแบบว่าได้มานะคะมันไม่คือจริงๆแล้วเราสามารถซื้อที่มันราคาถูกกว่านี้ได้ทุกคนแต่ว่าเราตัดสินใจว่าเอ้ยมันมันใช้กันหลักปีอ่ะเออก็เลยแบบว่าอยากได้ material ที่มัน่โอเคหน่อยนึง
อืม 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 ใช ก็ซื้อพร้อมกันเนี่ยจะคุ้มกว่าโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้แหละเทปยืดยาวมาก
ค่ะ ใช่ขายของเนาะแม่ค้าเนาะ
โอ้เรา ขายของแบบสุดสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมมาซื้อกันเพราะว่าความปังเนี้ยมีแค่จำกัดนะเพราะว่า
ใช่
กว่าจะได้เลิกปลุกแต่ละครั้งปลุกเสกอะนะอันเนี้ยกว่าจะออกมาแต่ละใบฉันบอกเลยว่ามันนานมากใช่
อืม ทีนี้เนี่ยแบบว่าพอหมดล็อตเนี้ยคือเราอ่ะก็ไม่ชัวร์ว่าอีกล็อตนึงอ่ะที่มันจะปลุกเสกได้มันจะมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นนะทุกคนถ้าสมมติว่าจะซื้อให้รีบซื้อเนาะในในช่วงเวลาแบบแรกๆนี่แหละ
อืม ประมาณนี้เนาะในวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับฟังและติดตามพวกเรานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด subscribe นะคะแล้วก็ติดตามพวกเรานะคะแม่หมอพิมฟ้าแม่หมอแอเรียลนะคะแล้วก็เพจมูเตเวิร์ได้นะคะปิดเลยค่ะแม่
ค่ะสำหรับ สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ